เรียนคณะกรรมการประกวดเพื่อรับรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ครั้งที่ 11 ปีการศึกษา 2564 กระผมนายเพชรพยาววิเศษ รองผู้อำนวยการสถานศึกษา โรงเรียนเพ็ญพิทยาคม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาอุดรธานี ขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงาน สถานศึกษายอดเยี่ยม ระดับมัธยมศึกษาขนาดใหญ่ ด้านนวัตกรรมและเทคโนโลยี เพื่อการเรียนการสอนยอดเยี่ยม โดยสรุปดังนี้ครับ นวัตกรรมของโรงเรียนเราชื่อว่านวัตกรรมเพนโมเดลครับ ซึ่งสาเหตุที่เราจะต้องพัฒนานวัตกรรมเพนโมเดลขึ้นมาเนี่ยมันมีสาเหตุหลักๆอยู่ 2 ประการครับ ประการที่ 1 ก็คือจากรายงานผลการประเมินคุณภาพ ภายในสถานศึกษา พบว่าการจัดการเรียนการสอนของคณะครูของเราน่ะยังเน้นการบรรยาย ใช้หนังสือเป็นหลักในการจัดการเรียนการสอน ก็ทำให้การจัดการเรียนการสอนน่ะยังไม่มีประสิทธิภาพเท่าที่ควร สาเหตุข้อที่ 2 ก็คือว่าบรรยากาศในการทำงานของโรงเรียนเพ็ญพิทยาคม ไม่เอื้อต่อการพัฒนาคุณภาพการศึกษา การเข้ามามีส่วนร่วมของคณะกรรมการสถานศึกษา หรือจากหน่วยงานภายนอก ในอำเภอเพ็ญนั้นยังมีน้อย ทางท่านผู้อำนวยการจึงได้นำผู้มีส่วนได้เสียทางการศึกษาของโรงเรียนเพ็ญพิทยาคมเข้ามาร่วมกันในการหาแนวทางในการแก้ไขปัญหาดังกล่าวข้างต้นนะครับ โดยได้ทำการศึกษาสังเคราะห์วิเคราะห์ หลักในการบริหารการศึกษา ทฤษฎีทางการศึกษา ภาวะผู้นำทางการศึกษา การบริหารความขัดแย้ง และก็ที่ขาดไม่ได้ก็คือในส่วนของการจัดการเรียนการสอนแบบร่วมมือ จนสามารถพัฒนา นวัตกรรมขึ้นมา ชื่อว่านวัตกรรมเพนโมเดลครับ ซึ่งขั้นตอนในการออกแบบนวัตกรรมของเราหรือว่าในการพัฒนานวัตกรรมของเรามีอยู่ 5 ขั้นตอนครับ ขั้นตอนที่ 1 คือการกำหนดปัญหาความจำเป็นในการพัฒนานวัตกรรม ขั้นตอนที่ 2 คือการตัดสินใจเลือกแล้วก็ออกแบบนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 3 คือการสร้างนวัตกรรม ขั้นตอนที่ 4 คือการประเมิน นวัตกรรม แล้วก็ขั้นตอนสุดท้ายคือการปรับปรุงนวัตกรรมให้มีความเหมาะสมกับ สภาพที่เกิดขึ้นนะครับ ซึ่ง ตัวแทนหรือว่าคณะทำงานในการพัฒนานวัตกรรมนี้ เราได้มาจากคณะครู ซึ่งครอบคลุม ทุกวิทยาฐานะทุกเพศทุกวัยนะครับจำนวน 40 คน แล้วก็ผู้บริหาร 5 คน ตัวแทนจากคณะกรรมการสถานศึกษา แล้วก็หน่วยงานภายนอกอีก 10 คนรวมเป็นทั้งหมด 55 คนครับ ซึ่งผลจากการพัฒนานั้นทำให้เราสามารถสร้างนวัตกรรมขึ้นมาชื่อว่าเพนโมเดลมาจากไหนมาจากชื่อเพ็ญพิทยาคม แล้วก็มาจากชื่อเพนอำเภอเพนนั่นเองครับ เป็นชื่อภาษาอังกฤษ ตัวอักษรภาษาอังกฤษตัวแรก P คือ Participatory of Education คือการมีส่วนร่วมทางการศึกษา H Honesty คือความซื่อสัตย์ความสุจริต ความจริงใจ ไม่หลอกลวงนะครับ E Empowerment คือการเสริมพลังให้กับทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องในการจัดการศึกษา N คือการสร้างเครือข่ายทั้งภายในแล้วก็ภายนอกนะครับ นี่คือเพนโมเดลของเรา แล้วนำไปใช้ยังไง ในการนำ Penn Model ไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนั้น คณะครูจะเปิดโอกาสให้นักเรียนมีส่วนร่วมในการร่วมคิดในการคิดหารูปแบบวิธีการในการจัดการเรียนการสอนนะครับว่ามีรูปแบบไหนหรือวิธีการไหนที่ว่าตัวเอง คิดว่ามันมีความเหมาะสมหรือว่าสอดคล้อง กับสภาพของตัวเองกับศักยภาพของตัวเองนะครับร่วมในการวางแผนในการออกแบบการจัดการศึกษาการวัดการประเมินการตัดสินผลการเรียนต่างๆนะครับก็คือเป็นหลักในการที่ว่าให้คุณครูผู้สอนเนี่ยนำไปใช้ในห้องเรียนของตนเอง แล้วก็ในส่วน honesty ก็คือว่าในการจัดการเรียนการสอนนั้นน่ะจะต้องมีความจริงใจต่อกันมีความซื่อสัตย์สุจริตต่อกันทั้งการเช่นในเรื่องของการวัดประเมินผลอะไรต่างๆนี้ครับ empowerment เนี่ยก็สำคัญครับในการจัดการเรียนการสอนในชั้นเรียนคือนักเรียนทุกคนจะต้องได้แสดงบทบาทเป็นทั้งผู้นำผู้ตามมีโอกาสในการได้ตัดสินใจ ในประเด็นปัญหาต่างๆหรือว่าในการทำกิจกรรมต่างๆนะครับ N การสร้างเครือข่ายนี้ก็คือว่าให้มีการร่วมมือในลักษณะของภายในห้องเรียนตัวเองระหว่างห้องหรือระหว่างโรงเรียนเราก็มีการเปิดโอกาสให้เด็กได้ สร้างเครือข่ายนะครับนี่คือการนำไปใช้ในการจัดการเรียนการสอนนอกจากนี้ครับโรงเรียนเพ็ญพิทยาคมก็ได้นำเอา Penn Model เนี่ยไปใช้ในการเสริมสร้างคุณลักษณะอยู่อย่างพอเพียง ของนักเรียนโรงเรียนเพ็ญวิทยาคมเนื่องจากว่าในปี 2554 ครับโรงเรียนเราได้รับการประกาศเป็นสถานศึกษาพอเพียง เราก็เลยมีการคิดว่าเราจะทำการพัฒนาคุณลักษณะ ให้กับนักเรียนเนี่ยลักษณะอยู่อย่างพอเพียงให้กับนักเรียนเพ็ญพิทยาคมเพื่อที่ว่าจะให้สามารถน้อมนำแนวคิดนี้ไปปฏิบัติใช้ในชีวิตประจำวันได้เราจึงนำเอา Penn Model เนี่ยครับเข้ามาวางแผนในการดำเนินกิจกรรมจนสามารถทำเราระดมความคิดเห็นอะไรต่างๆจนสามารถกำหนดกิจกรรมออกมาเป็น8ฐานการเรียนรู้แล้วก็สามารถที่จะพัฒนาคุณลักษณะนี้จนสามารถทำให้โรงเรียนเพ็ญพิทยาคมได้รับการประกาศครับเป็นศูนย์การเรียนรู้ตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงด้านการศึกษาประจำปี 2564 ครับ นอกจากนี้ครับโรงเรียนเพ็ญพิทยาคมของเรายังได้นำมาเอา Penn Model เนี่ยมาใช้ในการแก้ไขปัญหาพฤติกรรมไม่พึงประสงค์ของนักเรียนเพ็ญพิทยาคมจนสามารถทำให้นักเรียนที่ มีลักษณะเป็นกลุ่มเสี่ยงหรือกลุ่มมีปัญหาครับสามารถที่จะเรียนจบพร้อมเพื่อนแล้วก็สามารถเรียนต่อในระดับอุดมศึกษาซึ่งแนวทางในการแก้ไขปัญหานั้นนะก็เกิดจากการวางแผนร่วมกันระหว่างคณะครูผู้ปกครองตัวนักเรียนเองนะครับจนสามารถแก้ไขปัญหาต่างๆได้ครับ ก็ขออนุญาตสรุปในส่วนว่าประโยชน์ที่เราโรงเรียนของเราได้รับจากการนำ Penn Model ไปใช้นะครับสิ่งแรกเลยก็คือว่าบรรยากาศในโรงเรียนดีขึ้นครับทุกคนมีความสุขทำงานอย่างมีความสุขครับทำให้ประสิทธิภาพของการทำงานดีขึ้นนะครับ อย่างที่2ครับก็คือเมื่อมีการปรับการเรียนเปลี่ยนการสอนแล้วทำให้การจัดการเรียนการสอนนั้นมีประสิทธิภาพมากขึ้นนักเรียนได้พัฒนาได้อย่างเต็มศักยภาพของตัวเองนะครับตามความถนัดของตัวเองไม่ว่าจะเป็นดนตรีกีฬาเกมเด็กๆก็สามารถได้รับการพัฒนาอย่างเต็มที่ครับแล้วก็ในส่วนของการเปิดโอกาสให้ส่วนงานในหน่วยงานภายนอกเข้ามามีส่วนร่วมทำให้เกิดความเชื่อมั่นครับเขาเห็นว่าโรงเรียนของเรามีความตั้งใจในการที่จะแก้ไขปัญหาต่างๆที่เกิดขึ้นก็ส่งบุตรหลานเข้ามาเรียนจนปัจจุบันนี้โรงเรียนเพ็ญพิทยาคมมีนักเรียน 1,870 คน ซึ่งถือได้ว่ามากที่สุดในช่วงระยะเวลาที่ก่อตั้งโรงเรียนมาครับแล้วก็สุดท้ายประโยชน์ที่ได้รับก็คือว่าคณะครูบุคลากรนักเรียนแล้วก็โรงเรียนได้รับรางวัลต่างๆมากมายครับก็ขอนำเสนอเพียงเท่านี้ครับขอบคุณมากครับ